เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวมนต์ โอม กับ 10 คลิป ล่าสุด ข้อมูลวันที่ 8 เมษายน 2565 ครับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมที่คอยติดตามช่องมนต์ โอม สำหรับช่วงนี้เรื่องราวต่างๆ ก็จะเป็นไปด้วยดีนะครับสำหรับ การทำ ช่อง YouTube ของช่องมนต์ โอม ซึ่งจะเห็นได้ว่าในภาพรวมแล้ว สำหรับสัปดาห์นี้ มีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นและมียอดวิวที่ค่อนข้างจะสูงกว่าสัปดาห์ก่อน 10 คลิปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรกลุงพลลุยงานแต่เช้าใครโทรมา #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 7,274 ครั้ง ยอดไลค์ 1,800 ไลค์ คลิปต่อมา อดีตพ่อผู้ใหญ่นิ่มชี้ชัด ลาออกแล้วจริงๆ #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 3,465 ครั้ง ยอดไลค์ 1,100 ไลค์ คลิปต่อมา ใครมารำแต่เช้า งามสง่าดุจธิดา #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 1,554 ครั้ง ยอดไลค์ 635 ไลค์ คลิปต่อมา น้ำมนต์อวยพรวันเกิดแม่ สุดทึ่ง #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋น ยอดวิว 7,244 ครั้ง ยอดไลค์ 2,100 ไลค์ คลิปต่อมา รถแห่ลุงพลออดิโอ #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 9,073 ครั้ง ยอดไลค์ 2,400 ไลค์ คลิปต่อมา อะไรมาส่งอีกแล้ว #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 3,440 ครั้ง ยอดไลค์ 1,200 ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลทำอะไรกัน แล้วตาชาญบอกอะไร #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 4,135 ครั้ง ยอดไลค์ 1,300 ไลค์ คลิปต่อมา เซอร์ไพรส์วันเกิดน้ำตาแทบไหล #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 2,961 ครั้ง ยอดไลค์ 937 ไลค์ คลิปต่อมา บรรยากาศหลังกินข้าวเสร็จ #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 4,565 ครั้ง ยอดไลค์ 1,400 ไลค์ คลิปต่อมา เตรียมพร้อมเริ่มงาน #มนต์ โอม #ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว 7,403 ครั้ง ยอดไลค์ 2,000 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2022 จำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน 120,000 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 31,230,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 7,568 ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน 1,464 คลิป มาดูความแตกต่างจากสัปดาห์ก่อนครับ เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2022 จำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน 119,000 คน และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น 120,000 คน ก็มีจำนวนผู้ติดตามในสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 1,000 คน ในส่วนของจำนวนผู้เข้าชมนั้น เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2022 จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดมีจำนวน 30,660,000 ครั้ง และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น 31,230,000 ครั้ง ซึ่งมีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาถึง 570,000 ครั้งเลยทีเดียว ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะหลายเท่าตัวครับสำหรับสัปดาห์ก่อน ซึ่งมีจำนวนผู้เข้าชม 130,000 ครั้ง แต่ในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นถึง 570,000 ครั้ง จะเห็นได้ว่ามีเพื่อนเพื่อน FC และผู้เข้าชมที่สนใจคอยติดตามให้กำลังใจลุงกับป้ามากกว่าสัปดาห์ก่อนๆมาช่วงนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่มีความสุขสำหรับวันที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันเกิดของป้าแตนก็มีเพื่อนๆยูทูบเบอร์ FC หลายๆท่านที่มาเป็นกำลังใจร่วมอวยพรในวันเกิดท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC และผู้เข้าชมทุกท่าน ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับช่องมนต์ โอมกันต่อไปสำหรับช่วงนี้ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตรจับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้างสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามรับชมข้อมูลสถิติช่องมนต์ โอมกันในคลิปต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย